ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมา ย้ำแนวทางครับปู่เขียนดินนะครับเนาะ ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับวันนี้ปู่จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ ศูนย์ศูนย์หลายนะ <laughs> พ่อสมใจศูนย์หลายเอาศูนย์แบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับฟังนะครับก็ทางแอดมินก็จะขอเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับผม หลังจากที่ปู่ได้เขียนดินไว้ให้แล้วนะฮะ ปรากฏว่าปู่ย่ามาย้ำตัวเลขให้นะครับผมเอาตัวเลขจะเป็นแบบไหนปู่จะเขียนให้อีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
เออมื้อนั้นก็มาว่ามันแม่นแล้วละจักสิแม่นชุดใด
เพิ่นว่าแม่นแล้วละบอกบอกปู่
ครับ
ปู่กับย่า บ่ค่ะ แม่นน่ะล่ะแต่สิแม่นสุดใด
ชุดใดถ้าใจที่มักกันคือบักเจ็ดศูนย์
มักเก็ดศูนย์
อันทั้งบนมันสองเจ็ดเก้า หมุนจังใดนั่นน่ะ
อ
อืม
มันตกืใส
ม
ครับผม
คือคงย้ำแล้วนะคะ เพิ่นสิย้ำอยู่แค่อัน มือปล่อยไปแล้วเพิ่นสิย้ำรอบเดียวบ่ค่ะปู่
โอ้ยสิบ่ได้เว้าอีกเด้
ครับ
อืม
บางทีก็สิบ่ได้อยู่นี่
ครับ
ว่ามันมีภาระสิไป
ค่ะ
ผู้ที่เห็นนั่นเราก็บอกคุยกันอยู่ดอกบอกกันศูนย์เก้านั่น
อืม
เพียงแต่มันบ่มักศูนย์เก้ามันมักเก้าศูนย์
อืม
ครับ
ที่เขียนให้อยู่ในนี่ห้าศูนย์เก้านั่น
งวดก่อน
เขาเจ้าคุ้มบอกศูนย์เก้าน้ำยาวนี่โอ้ยเอารวด บ่มัก
อืมครับ
ผู้คุ้มเขาเจ้าไปได้อยู่
ค่ะ
สบายกับปู่เอ้ยสบายใจ
แต่ว่าของ
<laughs>
ที่สังกะรีสมใจนั่นก็สงสัยอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
อัน
มา
ตัวใดล่ะ
ตัวใดค่ะพ่อ
อยู่ในกระดาษ
เจ็ดไอ้สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่
ในสามตัวนะ
โอ้ได้สามได้สามตัวตัว ที่เจ็ดศูนย์นี่บ่
ที่เจ็ดศูนย์นี่
เออ
สิแยกว่าเพิ่งโดสิแยกถือว่านั่นนำเพราะว่าเด็กมันมีรางมีบน
อืม เออ
อืม
แล้วแต่ผู้ซื้อที่นั่น
ดูเนี่ยครับ
สามตัวหนาตัวหลัง
นั่นละนั่นละ สีแดงไต่ ผู้นั่นอยู่เดี๋ยวนี้
ที่ปู่เขียนรอบแรกมีแปดเจ็ดศูนย์กับแปดเจ็ดสาม
เออ
อืม
นะครับเนาะ ครับ
ตัดออกจากแปด
อืม
ตัดออกแปดเอาเอาเจ็ดศูนย์หนึ่ง
บัดนี้เป็นเพิ่มสองเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดเก้า
ผู้เป็น
นี่เพิ่มไหมคะ
ผู้เป็นผู้บอกเองมานี่
ครับผม <laughs> พอสมใจ
ย้ำ โอ้อัน
ถามถามถามผู้เลยจุกจิก
ว่าจักหน่อยก็ได้ค่ะพ่ออัน
โอ้ย
อืมเอา
เอาเดี๋ยว อยากอารมณ์บดีปานใดอันมี เอฟ ซี โทรมาผิดบ่ค่ะ
ครับผม
ว่าอันพ่อนี่สิสร้างท้าวเวสสุวรรณว่าซั่น
ครับโทษมัน
พ่อบ่ได้สร้างเด้อค่ะสงสัยโทรผิด พ่อสร้างอีหยังก่อค่ะ กำแพงวัดเด้อเนาะค่ะเนาะ
กระแพงวัด
เออกำแพงวัดอันนี้พ่อสมใจเนาะค่ะ
ครับผม
ไปไทยเพิ่นเบิ่งแน่หันตากตากที่นี่
การใส่ <laughs> เป็นการเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็บ่เกี่ยวกับอันท้าวเวสสุวรรณเนาะสงสัยเพิ่นสิหลงคนเพิ่นสิโทรมาผิดเบอร์หรือจั่งใดบุ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ครับ โอ
ค่ะเพิ่นสิโทรผิด้เบอร์แล้วก็เอฟซี
ผู้เฒ่าจำ
ครับ
ผู้ผู้ก็เว้าคือกันขึ้นไปนี่
เพิ่น อืม
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยพ่อ
ใช่
โอ้ยงวดนี้พ่อบอกว่ามีศูนย์
มันใจเลยล่ะ โย มันก็สัตว์ดิ
ชัดอยู่ครับปู่
อันนี้ถ้าว่าสัตว์ติดติ้มเห
สองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วครับ
เพิ่นเพิ่นมาย้ำอีกบ่ค่ะ
ถามเพิ่น อยู่กับเพิ่น
สองเจ็ดเก้า
อยู่กับปู่
แล้วก็เจ็ดศูนย์
นั่นละตัวอย่าง <laughs> ปู่มา
ตั้งแต่เขียนวันนั้นมาปู่นิมิตฝันดีเหรอครับปู่
ฝันว่าถ้าสุดนั่นถ้าพวกเจ้าเป็นมันขึ้นมา
ว่างานนี่ว่างามาบอก
แม่นละจักแม่นนั่นได้
ครับ
เลขอยู่ในนี่ละจักสิแม่นตัวใดนี่
สงสัยจะเจ็ดศูนย์เนี่ย
อืม
ได้ได้อยู่ในนี่แล้วว่าซั่น
อืม
อืม
เอองาบอกกันจักสิแม่นตัวใดจักสิแม่นแปด เจ็ดศูนย์หรือสิแม่นแปดเจ็ดสองหรือสิแม่น
ไปได้เน้นเจ็ดศูนย์นั่น
สี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นี่แต่ว่าปู่มันเข้าตัวพี่ ตัวของปอพี่
อืม
ครับ
เออ
อันนี้ปู่เขียนใส่ดินไม้ไม้บ่ค่ะพ่อ
เออ เออไม่นี่ อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เก้านี่
อันแปลให้ฟังแม่พ่อนี่มันเป็นตัวใดนี่
อันนี้เจ็ดศูนย์นี่
เจ็ดศูนย์
ค่ะ
อันนี้สองหนึ่งเก้า
โอ
ฮะ
เมื่อสองเจ็ด
้สองหนึ่งเก้าตี
สองเจ็ดเก้า
สองเออสองเจ็ดเก้านี่เออนี่
สองเจ็ดเก้า
เออใช่ใช่
สอง เมื่อกี้สองหนึ่งเก้าเลยนะพ่อ
เออ
เจ็ดเก้าหนึ่งกับตัวเดียวกันเลยเนาะ
นั่นละ
ภายในสามตัวบนนั่น สิหมุนถือว่า
หมุนใช้กลับกันเป็นไดบ่
หมุนหมุนเอาบ่ค่ะ
หมุนเรา
อืมปู่เพิ่นเขียนให้เมื่อกี้เนาะค่ะ
อืม ครับ สองเจ็ดเก้าหรือสองหนึ่งเก้านะครับ
อืม
สิหมุนว่าคือเดี๋ยวตรงตัวสองเจ็ดเก้านั่น
อืม
หมุนแบบไหนครับปู่
หมุนสามขาเลย
สลับสลับ สลับกันจับตัวใดใช้ตัวใดเห็นนะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดสองสองเจ็ด
อืม
สองเก้าเก้าสองนั่น
ครับ
นี่เรามันเห็นไฟว่ากัน ศูนย์สอง
อืมค่ะ อันคือ
ไว้ถอดถอดใจยิ่งเลย โอ้ย
ปู่ฝันว่ารถเสียรถเก๋งเสียบ่ค่ะปู่
เก็บเสียสามคืนสามมือ
อืมสัมผัส
ค่ะ
น้ำหา
ทะเบียน ทะเบียนรถสองเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
อืมค่ะ เพิ่นมาย้ำเลขเด็กเพิ่นคือเขาฝันย้ำ
นั่นละ แล้วแล้วบาดนี้จำเลย
มันออกดู
จำแล้ว
แต่ว่าปู่มักเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
แล้วแล้วล่ะ
ตัวเน้นคือเจ็ดศูนย์ที่ปล่อยก่อนหน้านี้มีแปดเจ็ดศูนย์
ตัวร่องคือสองเก้า
สองเก้า
ตัวร่อง
ตัวรองสองเก้า
อืม
อ่ะเดี๋ยวจดกันพี่น้อง
ลองสองเก้าก็อยู่ในทะเบียนรถเนี่ยนะครับเนาะ
ก็ว่า
ค่ะในทะเบียนรถค่ะ ปู่เพิ่นก็
สองเก้า
มักนะ
ร่างที่ศูนย์ที่สองตัวที่ศูนย์
ค่ะตัวเพิ่นมัก
ครับ
เป็นตัวเจ็ดถึงเบ้า
ค่ะหลังจากปล่อยเลขออกมาแปดเจ็ดศูนย์
เลขเลขมันขับตัวนี้
แปดเจ็ด
มันทับที่นี่ละ
ผม
สามสี่
ทับแล้ว
ว่ามันขับมันขับอยู่ในวงนี่แหละแต่ว่า
เจ็ดศูนย์เนาะ ปู่เพิ่นมาฝันย้ำอีกปู่ก็ยามาเข้าฝันอีกว่ารถเสีย
มันขับอยู่นี่ผมผมผม
แต่อย่าลืมที่ปู่พูดผิดนะ
แต่ว่า อันนี้อันนี้ซุ่ม
สองหนึ่งเก้า
ศูนย์นี่ซุ่มเจ็ดซุ่มศูนย์นี่ว่าว่ามันนั่นล่ะ
สองหนึ่งเก้า
ใช่ ที่เมื่อกี้เนี่ย
มาตรงอยู่
บ่แม่นพอสมใจแต่ละเว้า
แต่
มา
อืม
หนึ่งเก้าเอาไม่เขียนไว้ก็หลายตัวเนาะ
เจ็ดกับหนึ่งมันแท่นกันได้จ้ะ ฮะ
เออมันสิหลายตัวซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เอา เอาแค่นี้แหละครับ
แปดกับสามเด้อ
ค่ะ ตัดเลนเอาสองตัว
หกกับเก้าแท่นกันนี่เนี่ยมันเต้นเป็นนั้นดังมวยกูตัวอันเด็กเลยกินหัววับเปิดเตือนเทีย
<laughs> หกหกกับเก้าตัวเดียวกันเหรอครับปู่
เจ็ดกับหนึ่งแปด
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
กับสามแท่นกัน
อืมเจ็ดกับหนึ่ง
แปดลบค่าเครื่องงานว่าเป็นมาสามรถ
อ
อืมื
ม
ครับ
เจ็ดกับหนึ่งเก้ากับหก
ก็มีแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสามสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็ทะเบียนรถสองเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ แนวทาง ที่มาเพิ่มก็มีสองเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่วัดป่าเขียนดินหรือพ่อสมใจนะครับเนาะเป็นการย้ำแนวทางคือเมื่อคืนปู่ฝันว่าทะเบียนรถปู่หายนะครับก็เลยเอามาลงไว้ให้นะครับผมสองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นแนวทางนะฮะของปู่วัดป่าเขียนดินนะครับเนาะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับเนาะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของปู่ก็มีที่เขียนไว้ก็มีที่เขียนไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพ่อแม่พี่น้องมาเพิ่มก็คือทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถของปู่นะครับอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ